ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปรางค์สองพี่น้องนะคะอุทยานศรี
หนึ่งสองสาม
อ่ะอย่างนี้หน่อยลอย
เทพนะคะ
อ่า
ลอยลอย
อุทยานศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ตอนนี้เรา
หนึ่งสองสาม
มาชมบรรยากาศกันนะคะเพื่อนๆ
อ่าถ่ายให้เรามาอ่าอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยเอากล้องเรานี่ก็ได้เราไปก่อนเดี๋ยวเรา
โอเค
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนถ่าย
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยนะคะ
เอาภาพส่งตรงนี้เป็นปรางสองพี่น้องนะคะ
นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย
เฉพาะหัวนี่เฉพาะหัวนี่ก็โอเคแล้วเนี่ย
เอ่ออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
นะคะ
หนึ่งสองสาม
จะพามาชมนะคะ สวยมากเลย
ห้าไม้หนึ่งสองสาม
ลากลากลากเอาเท้าจิกข้างหน้า ลากลากเอาเท้าใหม่เท้าจิกข้างหน้า เออ
หนึ่งสองสามอ่า
เท้า
ค่ะตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเข้าไป เข้าไปลอดอุโมงค์ด้านโน้นอธิษฐานนะคะ
ขา อ่าโน่น
ใครที่ต้องการสิ่งใดนะคะ เรามาที่นี่นะคะ เราก็มาอธิษฐานนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ลอดอุโมงค์ไป
One two three one two
โอเค เอาเอาเอาเท้าจิกมาข้างหน้าไอ้แหมมแหมมเอาเท้าจิกมาข้างหน้า
เอ้ยมันไอ้แหม่มมันแก้ท่าเป็นว่ะเรา
แหมมเอาเท้าจิกข้างหน้า
สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ
เออนะยืดยืดขึ้นยืดยืดขึ้น
เฮ้ยให้เราแก้ท่าไหมไอ้แหม่มมันตัว
เออสวย เออนั่นน่ะน่ะนั่นน่ะ
แต่เราแก้ท่าไหมไอ้แหม่ม
เดี๋ยวเรามาดูนักท่องเที่ยวนะคะ
ทำไงวะมือไงวะ
เราเราไปรอดอธิษฐานจิตก่อน เออ จิกมาข้างหน้า ปลายเท้าจิกข้างหน้า
ยืนเบียงเบียงยืนเบียงเบียงอ่า
เออปลายเท้าจิกมาข้างหน้าสวย
เนี่ยเหรอ
ยืนเบียงเบียง
ก็มือเนี่ย
อ่า
เนี่ยเหรอ
โทษ
อ่ามือโน้นวางที่หน้าขานี่ก็ได้
โทษ โทษ ปลายเท้าเธอจิกมาข้างหน้า
อ่ะ
ปลายมา
อ่ะ
ทางนี้
อ่ะ
หันมา
โอเค
เก่งไงกู
หนึ่งสองสามมือนี้อย่างนี้ก็ได้ อ่าวะวางไปอย่างเงี้ยอ่าหนึ่งสองสามโอเคทีแล้วก็แบบบิดตัวนิดนึง
เก่งท่าไม่เป็น เหรอ เออไม่เป็นเลย
อ่า
ถ่ายให้หน่อย
อ่า
ไหนอะตรงไหนรอดอธิษฐานล่ะ
โน่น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 
เอาไปรอดอธิษฐานได้ไหม
เออเขาห้ามขึ้นโน่น
ให้รอดเรือประตูนะ
แค่ตรงนี้พอ เห็นห้าไม้หนึ่งสอง
ยังไง
สาม
ให้หนูสวยกว่าตัวจริงนะ เดี๋ยวคู่กันแป๊บเดียวเดี๋ยวตัวเองก็ใส่เดียว
อ๋อนี่น่ะนะ
หนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองสาม
ร้อน